ตัวไหนมันจะตึงกว่ากันนะครับกับซองเลเวลเจ็ดแล้วก็ลูกซอง golden นะครับเอาดิเอาดิเก่งจริงก็เจาะมา โอ้ เอาโคโน่หายคนดูโคโน่หายเลยเอางงว่ะ งง
แล้วหรอเฮ้ย
อุ้ย
บอกแล้วครับอย่าโทษ skin ปืนครับมันอยู่ที่ฝีมือคนครับโทษที
อุ้ย
ผมฝีมือดีครับเล่นปืนไหนก็โหด
Hello what's up guys ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโจเซ่ Channel กันอีกเช่นเคยและในวันนี้พี่จะทำการเอาปืนลูกซองควง vs ลูกซองกระป๋อมน้อยนะครับแน่นอนว่าตัวไหนมันจะตึงกว่ากันนะครับกับซองเลเวลเจ็ดแล้วก็ลูกซอง golden นะครับเป็นลูกซองที่มาใหม่ในตอนนี้เลยนะฮะทุกคน skin ตัวไหนและรุ่นยาวสั้นตัวไหนจะตึงกว่ากันแน่นอนของพี่ตึงกว่านะครับใหญ่ยาวทนแรง โอ้ไม่เกี่ยวเนาะไม่ใช่นะเมื่อกี้โอ้ คัดครับ เอาละครับสำหรับใครที่แบบว่าเงาเงาหรือว่าอยาก test clan ก็แบบว่าเข้ามาได้นะครับลิงก์วัดดวงนะครับเดี๋ยวพี่จะปักหมุดไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับน้องๆเข้ามาก็อย่าลืมกดรับยศกันด้วยนะฮะน้องๆถ้าไม่กดรับยศก็คือมันไม่เห็นห้องนะฮะทุกคนโอเคก่อนจะไปดูคลิปนะครับฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะฮะน้องๆให้ถึง หนึ่งแสน subscriber ตบมือไว้ก่อนเผื่อถึงไงเออตบมือไว้ก่อนนะครับโอเค let's go
วันนี้พี่มีร้านเติมเกมมาแนะนำ RichMan Shop เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับผู้ที่สนใจเพียง add ไลน์ไปนะครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ หรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลย ขั้นตอนการเติมเกมเพียงเอา ยู ไอ ดี เท่านั้น แล้วเลือกแพ็กเกจที่เราจะเติมส่งไปที่ไลน์จากนั้นก็โอนเงินรอเลขคิวนะครับ หลังจากนั้นเราจะได้เพชรเข้าเกมแบบง่ายๆเลยฮะ เพื่อนๆที่สนใจติดตามข่าวโปรโมชั่นใหม่ๆเด็ดๆสามารถติดตามได้ที่ Facebook RichMan Shop โดยมีผู้ติดตามมากกว่าหลักแสนคนและ ไอ จี RichMan Shop ตามภาพด้านล่างนี้เลยนะครับ โอเคไปชมคลิปกันเลยนะครับ Let's go.
เฮ้ยห้ามยิงหัวนะมันหมดยุคยิงหัวพี่จะพูดแบบนี้ทุกคลิปเลยมันหมดยุคยิงหัวห้ามยิงหัวนะเออ
ไม่ได้หวั่น ผมจะยิงหัวทำไมมีปัญหาอะไรหรือเปล่าผมจะยิงหัวทำไมหรอ
เออ อ๋อ เป็นไปได้เนาะเออบางทีมันลากติดหัวเนาะลืมไปเออปิ้วเกินไปหรือเปล่าปิ้วเกินไปหรือเปล่าโอ้โหแม่งมองแมงมากปืนเนี้ยไม่เหมือนเดชเฉิดเลย
เออ ปิ้ว เออปืนโคตรแบบกระจอก
คือคนก็เออละเออคนกระจอกหรือเปล่าน้อง
ไม่ไม่ปืนกระจอกปืนกระจอกปืนไม่ได้กระจอกหรอกปืนโหด
ปืนกระจอกเนาะเออเป๊บอุ้ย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 ทำไมน้องยิงไม่โดนเลยอ่ะน้องเกินไปหรือเปล่าอ่ะแล้วโอ้โหเป็นลิงก่อนไหนโอ้โหเกินไปหรือเปล่า
<laughs>
เฮ้ยบ๊อบ skill มีไม่ใช้ครับน้องได้ไงแน่ไม่แดกหรอกไม่ได้แดกหรอกไม่ได้แดกหรอกมาเด้
มาดิ เอามาดิเอามาดิ
เป๊กเอาไป
ไป
เป๊กโอ้โห โอ้โหเอาแล้วปั๊บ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 วัวดูปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้ ลืมไปว่าอัดตัวได้
เอา มาแล้วเหรอ
แสดงว่าน้องตาถั่วนะเนี่ยน้องไม่เห็นพี่ตายนะเอองง
งง
<laughs> ข่าวนี้ก็ได้มาแล้วลูกซอง
โทษทีผม
อยากรู้ว่าลูกซองยาวเนี่ยมันจะเอาความเล้าให้หน้าพี่ได้ไหมมีเปล่า
หน้าหน้าพี่อยากโดนตีน้องหรือเปล่าครับ
โอ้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 ยอยากโดนอยู่นะเออเฮ้เฮ้ขอตีนแบบใหญ่ๆเลยนะติดขี้ด้วยดีชอบ
<laughs> มาดิ ยอ
อยากแบบโดนแบบ
มาดิ
double tap อะเออมาดิมาดิ
อย่าพูดเยอะครับมาดิ
ปึ๊บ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  อ้าวอุ้ยสองเมตรเองนะ
เฮ้ย
ลูกซองควงมันตึงอยู่แล้วลูกซองยาวไม่ได้แดกหรอกบอกให้มันปั๊มปั๊มตายเออ
เฮ้ย แรงจัดเฮ้ย
ธรรมดาอยู่แล้วเป็นไงฝ่ายลูกซองยาวได้แค่นี้หรอ
ได้เดี๋ยวเจอกันครับไม่ได้เก่ง
อืม ตังพอไหมจะซื้อลูกซองให้เนี่ยตังพอเปล่า
อ๋อ ไม่ต้องครับไม่ต้องไม่ต้องพอครับพอ
อ๋อไม่ต้องเนาะพอพอเนาะเอ
ไม่ต้องครับเขาไม่รับตั้งใจจากศัตรูครับโทษที
อโดน <laughs>
skin ปืนก็แพงโอ้สภาพโอ้
แพงมันก็แรงดีน้องเออมันก็ต้องแบบสมราคามันต้องแพงอย่างนี้เออ
ของผม skin ปืนหมื่นห้าเลยนะทำไมกากจังวะ
ว้ายหมื่นห้าเออเออลูกซองปืนหมื่นห้าโอ้หมื่นห้าใช่ใช่ใช่
ลูกซองอัพครับลูกซองอัพลูกซองอัพครับ
โอ้โอ้อัพออกอัพเลยมาเดียวมาเดียว เอา โอ้ปั๊บปั๊บปั๊บเอออยู่สองเมตรไม่ตายทุกทุกคนดูตายแน่นอนดอกนี้ดอกนี้มาดิ อ้าวอุ้ยอุ้ยเป็นอะไรอะนอนเอเล่
เฮ้ยเปิดหัวไม่ตาย
บอกแล้วลูกซองนี่มันแบบลูกซองควงมันได้เปรียบเสมอนะครับไม่ว่าจะระยะไกลระยะไกลระยะกลางได้เปรียบหมด
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเจอครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นให้ดูครับว่าการได้เปรียบเขาเล่นกันยังไงมาดิ
เยดู
การได้เปรียบคือการเหลี่ยมกดออกจากเกมแล้วก็ไปนอน
เจ็ดเค สุดยอดว้า
สุดยอด very good very good very good
สุด ยอดว้า สุดยอดมากเขาว่าลูก้าว่าเก่งลูกซองยาวเหรออยากรู้ว่าลูก้าเก่งลูกซองยาวจริงหรือเปล่าโซอภินิหารให้คนดูดูดิ
เอา โอเคเดี๋ยวผมโซให้ดูว่าการเล่นลูกซองเป็นยังไงคนดูดูไว้เป็นขวัญตานะครับบุญตาของคนดูนั้นเกิดมาชาตินี้ได้เห็นผมเล่นลูกซองยาว
ดูดิ โอ้ย
ตึงที่สุดในตอนนี้
เนี่ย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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บยิงดิยิงดิอ่าฮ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 ่าปึ๊บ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  อันนี้อัดจากกันเนี่ยเอาไป
ชักแม็กโคตรนานชักแม็กโคตรนานปืนโคตรดี
เออ มันหนุนอยู่แล้ว โอ้
อืม
ย โดนหัวจะเฉยละคือทายอะ
เอ้าตายแล้วเหรอ
แบบมันมันถึงหัวซื่อๆครับมันตกหัวมันถึงหัวซื่อๆครับ
เม็ดเดียว หัวแตก หัวแตก
หัวแตกว่าท่านหัวแตกว่าท่าน
อืม มายาแกะแอกระหว่างหัวแตก
โอ้โหไม่อยากจะแอคด้วยประเด็นน่ะหุ้ย
อืม ลูก้ามันมีฝีมือนี่หว่า
เออมันก็ได้อยู่เนาะลูกซองยาวอ่ะแต่โทษทีครับลูกซองสั้นมันสั้นเหมือนของพี่เลยมันต้องไหวอยู่แล้วเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้บอกความจริงคนดูไม่ได้
อี บอกแล้วครับ เฮ้ยเกินไป
ไม่ได้ไม่ได้บอกความจริง
ของผมอ่ะใหญ่ของผมใหญ่ครับโทษทีซองผมใหญ่
เมื่อกี้ ไม่ไม่ไม่เขาเรียกว่าไม่ใหญ่อันนั้นอ่ะเขาเรียกว่าเล็กแต่ยาวเฉยๆอันนี้น่ะเบิ่มเบิ่มสาวๆชอบถึงจะสั้นก็เถอะ
ไม่ได้เก่งอย่าอย่าพูดเยอะครับมาดิ
ปึ๊บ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 โอ้โหเกือบแตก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 
ยิงลมไหมนั่นน่ะยิงโดนไหมนั่นน่ะ
ให้อัดสองเม็ดนะ
มาดิ
เออ
มีฝีมือมีมีฝีมือไหมอ่ะ
เออ เออ โอ้โหไม่แตกเฮ้ยจะแตกจะล่วงจะล่วงนะเอาวงมาเอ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 ารอหรือเปล่าเอามารอหรือเปล่านะ
เฮ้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 มาดี
เฮ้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  ก็บายอยู่ดิ โอ้ไม่แตกว่ะโอ้ย
เฮ้ย อืม ให้เกิน เวอร์
อืมธรรมดาธรรมดา ไม่ต้องชมก็ได้
ผมว่าสกินสกินปืนผมกากว่ะผมต้องจำเป็นต้องเล่นลูกซองว่ะลูกซองควง
อุ้ยเอ้ยอ่ะแรกเอาแรกก่อนก็ได้แบบ
อ่าแลกกันนะแลกกันนะแลกกันนะ
ได้ได้ได้เลยได้เลยได้เลย
เดี๋ยวเจอครับเดี๋ยว
อุ้ยโทษ skin นี่ว่าโอ้ไปได้ว่ะเกินไปหรือเปล่าดู
อู้ skin ฮอตหมื่นห้าเนาะแต่ปืนโคตรกากแต่เล่น
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูไม่มันมันขึ้นกับผู้เล่นไงน้องมันขึ้นกับผู้เล่นครับ
ฝีมือ แต่ฝีมือผมโคตรดีแต่ปืนโคตรกากโอ้ปืนไม่อำนวยความสะดวกเลยโอ้
อุ้ย แม่นบอแม่นบอผมว่าบอแม่นนะแม่นนั่นน่ะบอแม่นแล้ว
เออ แมนนะแมนนะเกมดีคุณภาพดี
บอแมนบอแมนบอแมนผมว่าบอแมนแล้ว
แมน
บอแมนเจ้าเถอะเบิ้งเนี่ยเจ้าเถอะเบิ้งนี่เจ้าเถอะเบิ้ง
เจ้าอย่าเออ
อู้เดบับ
นี่เห็นบอเจ้าระเบิงเจ้าแหกขี้ตาเบิ่งไป
บอคอยบอเสือบอบอบอคอยบอเสือ
ไอ้ไอ้ลูก้าแม่งสุดเกินสุดจัดสุดตึงสุดก๊อต
อืมบอ บอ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 มันโดนหัวเฉยๆเมื่อกี้นะ
ผมบอกแล้วครับผมบอกแล้วปืนมันดีครับปืนผมมันดี
บอแมนบอแมนคอยบอเสือดอกเดี๋ยวเธอเบิ้งเดี๋ยวเธอเบิ้งปั๊บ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 ตายไม่นี่แหละมันจะเป็นอย่างนี้
แล้วเจ้าเจ้ากอแดะทำไม เออ
อืม
ก็ขอให้กดแบบกดรัวๆเลยนะกดแบบแช่เลยนะ
เออแน่นอนแช่แช่แช่แน่นอนแช่เหมือนแบบแช่เหมือนออนซอนนะอืม
แช่ แช่ เออแช่ออนซอนอ่ะเออ
อืมเหมือนนั้นนั่นแหละแบบไปแช่กับผู้สูงผู้สาวอะไรประมาณเนี้ย
มาดิ อย่าเลอะอย่าเลอะเทอะพูดเล่นดีๆหน่อย
อืมเล่นดีๆอยู่แล้วเนี่ยคุณไม่เห็นหรอตาถั่วนะเนี่ย
ไม่เห็นมีฝีมือเลย
คุณไม่เห็นหรองานเนี่ย อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกินไปหรือเปล่าเกินไปหรือเปล่าอันนี้นะเออเกินไปนะเกินไปนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าเฮ้ยปั๊บปั๊บแหมคุณมีสองลูกคุณทำอะไรผมไม่ได้หรอกคุณมีแค่สองลูกนั่นแหละ
อ่า
เอ้ยปั๊บปั๊บอ่าทำอะไรไม่ได้หรอกเอาดิเอาดิเก่งกีก็จ่อบะ
<laughs>
โอ้เอ้าโคโน่หายคนดูโคโน่หายเลยเอางงว่ะ งง
แล้วเหรอเฮ้ย
อุ้ยโคโน่หายเอ้า
เก่งเกิน ไอ้ลูก้ามันเก่งเกินว่ะ
เอาโคโน่หายได้ไงวะ
เฮ้ย บอกแล้วครับอย่าโทษ skin ปืนครับมันอยู่ที่ฝีมือคนครับโทษที
อุ้ย
ผมฝีมือดีครับเล่นปืนไหนก็โหด เอาง่ายๆ แหกขี้หูฟังด้วย
ใช่หรอ มันน่าจะไม่ใช่นะน้องอืม
อันนี้ส อันนี้อันนี้ skin ซองควงผมประมาณน่าจะประมาณสามหมื่นนะ
หุย
ดูจากทรงแล้ว
หุยหุย
ก็ บอกแล้วหมื่นห้าไงสองบอกสามหมื่น
แหม สองควงขี้ก้างอันนั้นแหละสองควงขี้ก้างครับน้องอืม
ซองควงที่ตึงสุดตึงก่อนครับ
อย่าเออครับอย่าสองควงขี้ก้างครับน้อง สองควงขี้ก้างครับออกมาดิ นั่นไงเป็นไงเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บไปเลย
มาดิ
โอ้ปั๊บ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  มาดิ ว้าแล้วโอ้ย ไม่เกินปอเป็นลิงว่ะเกินไป
บอกแล้วครับ
เออไม่เป็นลิงเฉย
ปืนผมมันตึงครับโทษที
มันล็อกไม่ได้ว่ะมันล็อกไม่ได้มันล็อกไม่ได้เออเกินไป
ปืนผมมัน ปืนผมมันโนวันโนตึง
โอ้ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูจะเลยรู้กัน
ดูอะไรครับดูอะไรไม่ได้เห็นเก่งเลย
เอาดูปืนไงอ้าวอ้าวเดี๋ยวดูลูกซอง
โทษปืนโทษปืนฝีมือไม่มี
นี่นี่นี่อ่ะคอยดูแล้วกันคอยดูแล้วกันครับน้องคอยดูแล้วกัน
เออขอขอคนโหดแล้วกันครับขอคนโหดแล้วกัน
มามามาดิมาดิ
มาดิ
มาดิมาดิ เข้ามาหน่อยไหมอยากเจออ่ะ อุ้ยเอาเอามีดีแค่นี้หรอไหนวะอ่ะ
อุ้ยเมื่อเมื่อกี้เน็ตปิงเมื่อกี้เน็ตปิง
อื มตัวกันบ่เนาะปิงเนี่ยตัวกันบ่ตัว
อะไรวะ จริงๆอันนี้อันนี้อันนี้จริงจังเน็ตปิงทำไมมัน
ไม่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 ตัวตัวตัวกันไม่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 
โอ้เมื่อกี้แบบวิ่งไปโอ้ข่อยบ่ได้ขี่ตัวเด้
คอย ไม่ไม่คอยบ่เสือเจ้า <laughs> เจ้าขี้ตัว
แต่
คอยบ่เสือเจ้าคอยบ่เสือเจ้าอืม
ข่อยบ่ได้ขี่ตัวโอ้เจ้าอย่าเอ๋อดิ
โอ้ โอ้ยปืนข้างไข่นั่นน่ะไม่ไหวปืนกระปอมอย่างพี่หรอกครับน้อง
อะไรลองลองลองปืนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิงให้ดูครับตาเนี้ยเดี๋ยวยิงให้ดู
ไอ้อยากรู้อยู่จะยิงโดนหรือเปล่าน่าจะยิงโดนแท้แอวอนะดูทรง
ไม่ต้องตั้งไอวอลเลยแล้วกัน
อุ้ยไม่
อ่อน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 ให้หน่อยแล้วกัน
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยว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  แน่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 เอาเอาดิ
ส่งไฮไลท์มาดิผมส่งไฮไลท์นะ
ว่าดูปุ๊บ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 เอาดิเอาดิเอาดิ ปั๊บปั๊บปั๊บ เอ้าตายเฉยงงแอกก่อน
เฮ้ย เกิน
จูบุ โอ
โหดเกิ้น
ทำทรงไฮโลไฮไลท์ยิงไฮโลให้รอดก่อนครับถึงจะไฮไลท์อ่ะ
โอ้ เชดลู โหดเกิน
ธรรมดาธรรมดาอยู่แล้ว
เกินไป
ไหนนะ ไหนนะ อยากลงลูกซองพวงแบบทำแบบกระบาลโยกกระบาลแยกได้ไหมเดี๋ยวนี้
ไม่พูดเยอะแล้วกันมาดิใส่เลย
มาเดี๋ยวไหนเนาะปั๊บปั๊บปั๊บอุ้ยอุ้ยเจ็บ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  มาดินั่นไง เอ้าแบบแบบเฮ้ยนอนเอเล่เอ็ก ก็บอกแล้วว่าอยากโดนลูกท้องแบบลูกท้องอะไรวะลูกท้องขวางอ่ะอุ้ยมันบอกแล้ว
พี่โหดเกินผมไม่ไหวครับ
อ๋อขอบคุณครับมันมันโอ้ยยอมรับนี่ว่าเออมันอยู่ที่คนเล่นบอกแล้วว่าจะเอาจริง
เดี๋ยวเจอคอมโบนรกครับโทษที
เฮ้ยขนาดเอาซองควงนั่นน่ะซองควงแน่นอนมันได้เปรียบทุกระยะเลยอะแต่ว่ามันแค่สองกระสุนเองอะสองลูกปืนเอง
อย่ากระแดะครับมาผมจะเล่นให้ดูครับไม่ได้ยังไง
อยากโดนแบบว่าอยากโดนแบบเกาะแตกอะไรประมาณเนี้ยได้ไหมอยากโดนเกาะแตกอะปะทีเดียวเกาะแตกเลยมีปะอืม หัวแตกไม่เอานะอืมยุคนี้แบบเขาไม่อัดหัวกันแล้วน้อง อุ้ยนอนเอเล่อุ้ยเอาเอาเอาซองอะไรมาน่ะซองควงหรอเอ้ยซองอะไรก็ไม่ไหวหรอก
เฮ้ย โหดเกิน
มันโหดอยู่แล้วครับน้องปืนอะไรโหดน้องคิดว่าปืนอะไรโหดนะสำหรับน้องนะ
ไม่มีครับ
ไม่มีได้ไงอ่ะเราเล่นอยู่เออเลือกมาปืนหนึ่งครับ
ผมคิดว่าผมโหดอุ๊ยทุยผมคิดว่าอ่าตองยาวโหดครับ
อ้าว ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้น้องตอบผิดคำถามนะครับคนเล่นโหดครับว้า
กระแดะ
อ้าวอ้าวอ้าวน้อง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 อย่าเออน้องอย่าเออเออโอเคครับเพื่อนๆก็สรุปอย่างนี้นะครับสำหรับพี่นะครับก็คือเป็นซองควงนะครับที่โหดกว่าซองยาวโอเคนะครับก่อนอื่นอย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับก่อนจะจากลาคลิปนี้ไปนะครับฝากร้านด้วย RichMan Shop เติมเกมราคาถูกนะครับแน่นอนบริการว่องไวทันใจท่านผู้ชมแน่นอนเติมเกมทุกเกมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Free Fire ของที่พวกเราเล่นนะครับน้องๆก็ลองไปใช้บริการกันได้นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับว่าจะเป็นปืนอะไรดีว่า น้องๆก็คอมเมนต์ละกันนะครับว่าจะให้เอาปืนอะไรเจอกับปืนอีหยังจัดไปครับวัยรุ่นอืม